ไม่หนีบแล้วมันจะหลุดได้ไงอ่ะสมมติอย่างนี้มันก็หลุด
ก็ก็ถามดู
ไม่เจ็บไม่ได้คะแนน อันนี้คุณมามาเป็นกรรมการเพราะว่าเราจะมีการบอกท่านผู้ชมคุณอย่ามามอง
ก็ไม่ได้มอง
สองท่านมา
ก็ไม่ได้มองก็ยืน
โหดร้ายมาก เสียงต่ำสิ
ไม่ได้มอง ไม่ได้ไง
ลวกแล้วจะแกะง่ายกว่า
ลวกแกะง่ายกว่า
เล็บเล็บมันจะไปก่อนเลย
อ่ะอันนี้ลองแกะที่ไม่ลวกสิ
ไม่ได้
ยากเลย
ไม่ได้
ใช่ไหม
ก็ลองแกะดูสิไม่ไม่ได้ไง
เราบางทีเนี่ยพิธีกรคือถาม
โอ้
ทั้งทั้งที่รู้ว่ามันยากแต่ถามเพื่อท่านผู้ชม
เข้าห้องมืดไหมมึงอะไหม
เออ เพราะถ้าคุณก็ยังยัง
มันเป็นงาน
ก็งานนี่ก็ทำงานแล้วเนี่ย ก็ถือว่าถือให้แล้ว
พี่ตาครับไอ้หนุ่มอู้งานครับ
เอ้ฟ้องเลย ตรงกลางแล้วกันอยู่ตรงกลาง
แหมอันนี้ก็ช่างฟ้องจริง
อันนี้ยังไงถือให้เนี่ย
เขาใช้ยืนตรงนี้
โอ้ก็ยืนตรงไหนก็ก็ตรงนี้กบเยอะแยะ
ก็พี่ตาพี่ตาอีกแล้วครับพี่
ให้จับ
แล้วแล้ว ทำไมทำไมมันไม่ได้ทำไมมันติดอะไรเข้า
เ
หามันติดอะไรหาคุณเท่ง
มื่อกี้นึกนึกว่าเป็นเป็นปลาถูกเผาไง
แล้วทำไมมันไม่ออกมาเพราะอะไร ติดสะโพกมันไม่ได้ออกอ่ะเพราะอะไร
ก็มันไม่ออกไง
ใช่
อยากจะรู้
เท่งเท่งเท่งเป็นคนละเตาเลย
ตอนที่เขาวางแผนถึงถึงการตีแล้ว
อ่าตีตีเร็วเร็วเร็ว
พอตีแบนเสร็จปั๊บนะแล้วก็
แล้วแล้วจะพลิกตอนไหนหมุนตอนไหนอ่ะ
ผมผมจัดการเอง
เอา คุณต้องวิ่งตามไอ้ของที่คุณโยน แล้วก็โดดข้ามเหมือนกัน
โอ้
ตัวอย่าง
ไม่ไม่พี่ลองทำดูดิ
พี่อยู่ในที่ตรงไหนก็ตามแต่ที่มืดที่แจ้งถ้าผม